เทศนาแก่พราหมณ์ว่า ผ้าเก่าๆที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าควรแก่พวกเราพวกเรามิใช่พวกเชื่อถือมงคลตื่นข่าว การเชื่อถือมงคลตื่นข่าวนี้พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์ทั้งหลายไม่สรรเสริญเลย บัณฑิตต้องไม่เป็นคนเชื่อถือมงคลตื่นข่าว พราหมณ์ฟัง ธรรมเทศนาแล้ว มีความเห็นชอบ พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่พราหมณ์แล้วตรัสพระคาถาความว่า ยสมังคลาสมุหตาเป็นอาทิแปลความว่า ผู้ใดไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว ไม่เชื่อถืออุกาบาตไม่เชื่อถือความฝัน ไม่เชื่อถือลักษณะดีหรือลักษณะชั่ว ผู้นั้นชื่อว่าล่วงพ้นโทษแห่งการเชื่อถือมงคลตื่นข่าว ครอบงำกิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ ย่อมไม่กลับมาเกิดอีก พระผู้มีพระภาคทรงแสดงและทรงสอนไม่ให้เชื่อถือมงคลตื่นข่าวแล้วทรงสอนให้เชื่อถือจากพยานข้อมูลหลักฐานสถานที่สภาพแวดล้อมที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น และวิเคราะห์ด้วยปัญญาของตนให้เข้าถึงความจริง เพื่อความเข้าใจความได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขอนำเอามหาสารชาดก มาเป็นอุทาหรณ์ว่า พระศาสดาขณะประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ตรัสถึงพระอานนทเถระ พรรณนาคุณของพระเถระว่าพระอานนทเถระ ไม่ให้มหาชนลำบากใช้อุบายแสดงแก้วมณีแก่พระราชา เพราะท่านเป็นพหูสูตเป็นบัณฑิต และเป็นผู้ฉลาดในอุบาย พระศาสดาทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดงดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้นพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เรียนจบศิลปศาสตร์ทุกอย่างแล้วได้เป็นอมาตย์ของพระเจ้าพรหมทัตพระองค์นั้น อยู่มาวันหนึ่งพระราชาเสด็จไปสู่พระราชอุทยานพร้อมกับบริวาร เป็นอันมากเสด็จเที่ยวไปสู่ละแวกป่าแล้วทรงมีพระประสงค์จะทรงเล่นกีฬาในน้ำเสด็จลงสู่สระโบกขรณีอันเป็นมงคล รับสั่งให้เรียกนางในมาเล่นกีฬาในน้ำด้วย พวกสตรีต่างก็เปลื้องอาภรณ์มีเครื่องประดับศีรษะและประดับคอเป็นต น ใส่ในผ้าห่มวางไว้บนหลังหีบมอบให้ทาสีทั้งหลายรับไว้แล้วพากันลงสู่สระโมคครณี ครั้งนั้นลิงตัวหนึ่งอยู่ในสวนนั้น นั่งอยู่ที่กิ่งไม้ เห็นพระเทวีทรงเปลื้องเครื่องประดับทรงใส่ไว้ในผ้าทรง แล้วทรงวางไว้บนหลังหีบ นึกอยากจะแต่งเครื่องมุกดาหารของพระนาง นั่งจ้องดูความเผลอเลอของนางทาสีอยู่ ฝ่ายนางทาสีผู้เฝ้าเครื่องประดับ ก็มัวนั่งมองดูเพลินอยู่เลยง่วงหลับไป ลิงรู้ว่านางทาสีประมาทโดดลงโดยความเร็วปานลมพัดสอดสวมสร้อยมุกดาหารแล้วโดดขึ้นรวดเร็วปานลมพัดเช่นกัน กลับนั่งอยู่บนกิ่งไม้ กลัวลิงตัวอื่นๆจะเห็นจึงซุกเครื่องประดับทรงไว้ ที่โพรงไม้แห่งหนึ่ง แสร้งทำเป็นเหมือนสงบเสงี่ยม นั่งเฝ้าเครื่องประดับนั้นไว้ ฝ่ายนางทาสีนั้นเล่าตื่นขึ้นมาไม่เห็น เครื่องประดับมุกดาหารก็ตัวสั่นครั้นไม่เห็นอุบายอย่างอื่นก็ร้องตะโกนขึ้นว่าคนแย่งมุกดาหารของพระเทวีหนีไปแล้ว พวกราชบุรุษที่เฝ้าประจำการ กันตามลำดับตามตำแหน่งนั้นๆครั้นได้ยินเสียง คำของนางร้องตะโกนขึ้นก็ รีบไปกราบทูลแด่พระราชาพระราชารับสั่งว่า พวกท่านจงจับโจรให้ได้ พวกราชบุรุษทั้งหลายก็พากันออกจากพระราชอุทยานกล่าวว่า พวกท่านจงจับโจรจงจับโจร พากันค้นหาทางโน้นทางนี้ ขณะนั้นบุรุษชาวชนบทคนหนึ่งกำลังทำพลีกรรมเห็นพวกราชบุรุษวิ่งไปมาได้ยินเสียงก็ตกใจ หวาดหวั่นวิ่งหนี พวกราชบุรุษเห็นเขาวิ่งหนีก็ตามไป แล้วกล่าวว่าคนนี้เป็นโจร จงจับเขา เมื่อจับเขาได้แล้วก็โบยตีพลางกล่าวว่า เจ้าโจรชั่วกล้าลักเครื่องประดับเช่นนี้หรือ เขาเมื่อถูกโบยตีมากขึ้นก็คิดว่าถ้าเราไม่บอกว่าฉันลักเอาไป วันนี้ก็คงไม่รอดชีวิตแน่ พวกราชบุรุษคงโบยตีเราเรื่อยไปจนกว่าจะถึงความตาย จำเราต้องบอกเขาจึงจะ หยุดตีเขาจึงบอกว่านายขอรับ กระผมนำไปเอง ทีนั้นพวกราชบุรุษก็พากันมัดเขานำไปเฝ้าพระราชา ฝ่ายพระราชาตรัสถามว่าเจ้าลักเครื่องประดับมีค่ามาก ไปหรือเขากราบทูลว่า พระองค์ผู้สมมติเทพเป็นความจริงพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งถามว่า เจ้าเอาไปไว้ที่ไหน ราชบุรุษนั้นกราบ บุรุษนั้นกราบทูลว่า พระองค์ผู้สมมติเทพ สิ่งที่มีค่ามากแม้เป็นเตียงหรือเป็นตั่งข้าพระองค์ก็ไม่เคยเห็น แต่ท่านเศรษฐีบอกให้ข้าพระองค์ลักเครื่องประดับมีค่ามากนั้น ข้าพระองค์จึงลักเอาไปแล้วมอบให้แก่เศรษฐี ท่านเศรษฐีนั่นแหละถึงจะรู้ พระราชารับสั่งให้หาท่านเศรษฐีมาเฝ้า รับสั่งถามว่า เครื่องประดับมีค่ามากท่านรับเอาจากมือคนนี้ไว้หรือ เศรษฐีกลัวอาญากราบทูลว่าพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งถามว่าท่านเอาไปไว้ที่ไหนเล่า เศรษฐีทูลว่าให้แก่ท่านปุโรหิตไปแล้วพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งให้เรียกหาปุโรหิตนั้นมาเฝ้า รับสั่งเช่นนั้นเหมือนกัน ถึงท่านปุโรหิตเองก็รับทูลกราบทูลว่า ข้าพระองค์ให้แก่หัวหน้าผู้คุมเรือนจำไปแล้ว รับสั่งให้เรียกหัวหน้าผู้คุมเรือนจำมาเฝ้า รับสั่งถามอีกว่าเจ้ารับเอาเครื่องประดับ มีค่ามากจากมือปุโรหิตไปหรือ หัวหน้าผู้คุมเรือนจำคิดว่าเราคงต้องถูกจองจำเป็นแน่ ถ้ามีผู้หญิงอยู่ในเรือนจำกับเราด้วยเราคงไม่เปล่าเปลี่ยวใจ จึงกราบทูลพระราชาว่าพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งถามว่าเอาเครื่องประดับไปไว้ที่ไหน หัวหน้าผู้คุมเรือนจำกราบทูลว่าข้าพระองค์ให้แก่นางวรรณทาสีไปแล้วด้วยความ สิเนหา พระราชารับสั่งให้เรียกนางวรรณทาสีมาพระราชาตรัสถามแล้ว นางปฏิเสธว่ากระหม่อมฉันมิได้รับไว้พระเจ้าข้า พระราชาเมื่อสอบถามคนทั้งห้ากว่าจะทั่วดวงอาทิตย์ก็อัสดง พระราชารับสั่งว่าเวลานี้มืดค่ำแล้วเราจะต้องรู้เรื่องในวันพรุ่งนี้ แล้วมอบคนทั้งห้าเหล่านั้น ให้แก่อมาตย์แล้วเสด็จเข้าสู่พระนคร พระโพธิสัตว์คิดว่าเรื่องเครื่องประดับนี้หายไปในภายใน ส่วนคหบดีเป็นคนภายนอก การเฝ้าประตูก็เข้มแข็ง วิเคราะห์เหตุดูถ้าจะเป็นคนอยู่ข้างในลักเครื่องประดับไป ก็ไม่อาจหนีรอดไปได้ ถ้าคนภายนอกจะเข้ามาลักหรือคนรับใช้ในสวนจะลักเครื่องประดับ ก็เป็นไปไม่ได้ คำที่บุรุษนั้นกล่าวว่า ข้าพระองค์ให้เศรษฐีไปแล้วต้องเป็นคำกล่าวเพื่อเปลื้องตน ถึงเศรษฐีกล่าวว่าให้แก่ปุโรหิตปุโรหิตก็จะเป็นอันกล่าวเพราะคิดว่าพวกเราต้องอาศัยท่านปุโรหิตช่วยคลี่คลายคดี แม้ท่านปุโรหิตกล่าวว่า ให้หัวหน้าผู้คุมเรือนจำไปแล้วก็คงเป็นอันกล่าวเพราะคิดว่าพวกเราต้องอาศัยผู้คุมเรือนจำจึงจะพากันอยู่สบายในเรือนจำหัวหน้าผู้คุมเรือนจำพูดว่าให้แก่วรรณทาสีไปแล้ว ก็จะเป็นอันกล่าวเพราะคิดว่าพวกเราจะไม่ต้อง อยู่เปล่าเปลี่ยวใจอยู่ในเรือนจำ คนทั้งห้าเหล่านี้คงไม่ใช่โจรทั้งนั้น ในพระราชอุทยานมีลิงเป็นอันมาก เครื่องประดับคงอยู่ในมือของลิงตัวใดตัวหนึ่งเป็นแน่ พระโพธิสัตว์จึงเข้าไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่า มหาบพิตรขอได้โปรดทรงพระกรุณามอบโจรเหล่านั้นให้แก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์จะสืบเรื่องนั้นเองพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งว่าดีแล้วท่าน